สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ เช้านี้กับ Elephant Changhai Elephant Care ครับ บรรยากาศ ความสวยงาม เสียงหิ่งห้อยเสียงนก เสียงจากธรรมชาติครับ นกบิน นกนางแอ่นบิน วน ทั่วขอบฟ้านะครับ ความเขียวชอุ่ม ของ ต้นไม้ของธรรมชาติครับ กับลูกค้า วี ไอ พี ครับฮัลโหล ครับซีวิวทิวทัศน์ครับ ลูกค้ารออาบน้ำครับ ขึ้นเดินบนสระแล้วครับ ธรรมชาติที่ ไม่มีที่ไหนเหมือน นะครับ เพราะว่าอยู่บน เวิ้งอยู่บนจอมภูเขา แล้วก็มีสระน้ำ แล้วก็ ซีวิวทิวทัศน์มองลงไปนี่คือ เป็นขอบฟ้าทะเล นะครับสวยงาม สวยงามตาครับ พังฟ้าใสครับ ให้บริการลูกค้า สองท่านนี้ครับนะครับ นะครับ ชีวิตที่ ไม่แข่งขัน ชีวิตที่มีความสุขครับนะครับ อยู่กับบ้านอยู่กับ สิ่งที่รักอยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับ เด็กๆอยู่กับ ลูกน้องอยู่กับครอบครัว ที่อบอุ่นครับ นี่คือสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดครับ ไม่ใช่การแข่งขันนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่า ไม่ใช่การแข่งขันครับนะครับ เราแข่งขัน อยู่ทุกวันครับคำว่าแข่งขันก็คือแข่งขันกับ ตัวเองครับนะครับแข่งขันกับหน้าที่ตัวเองครับนะครับ นะครับหน้าที่ในครอบครัวนะครับ หน้าที่ในครอบครัวก็คือต้องดูแล นะครับ ต้องดูแลนะครับ ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลครอบครัวนะครับ นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ นะครับ ปัญหาในครอบครัวมีให้แก้อยู่ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาที่จะไปอิจฉาไปแข่งขันกับใครนะครับ วันหนึ่งได้ พันสองพันหมื่นครึ่งหมื่นนะครับ หาช้างเลี้ยงนะครับ หาหญ้าช้าง มี เงินเดือนจ่ายลูกน้องนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่กับความทะเยอทะยานนะครับ ทำลาย ซึ่งกันและกันนะครับการทำลายบางครั้งนะครับ ความโลภนะครับ ก่อให้เกิดความหายนะได้นะครับ อนาคตข้างหน้าครับโดยที่ว่าไม่มีใครรู้ตัวนะครับอย่างเช่นวงการ ท่องเที่ยววงการช้างนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองมากมายนะครับซึ่งลูกค้าที่เยอะๆมากมายนะครับ นะครับโดยการไปลดตลาดลดราคานะครับนะครับ แล้วก็จะพากันจมหมดนะครับ จะพากันจมจะพากันลงเหวลงทะเลกันหมดนะครับนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโปรแกรมซื้อขายก็ไม่ไม่แตกต่างจากหัวละห้าสิบบาทแล้วครับ นะครับ เหนื่อยที่สุดก็คือชีวิตที่อยู่ ที่ต้องต่อสู้อยู่กับการแข่งขัน นะครับ นะครับ แต่ว่า ก็แข่งขันอยู่เป็นเกมกีฬาพอได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแข่งขันอยู่กับการอิจฉาริษยาเนี่ยคุณจะหาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้เลยครับต่อให้คุณมีเงินมากมายมหาศาลขนาดไหนสักเพียงใดนะครับ แต่ถ้าคุณแข่งขันอยู่กับเกมกีฬานะครับเตะฟุตบอลนะครับเตะอยู่คนเดียวมันก็ไม่สนุกครับต้องมีคู่แข่งต้องมีคู่ต่อสู้เหมือนมวยครับชกอยู่คนเดียวก็ไม่สนุกครับนั่นได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดอยู่กับการแข่งขันด้วยคำว่าอิจฉาริษยาอย่าให้คนอื่นล่มจมนะครับ ล่มจมเอ่อเร็ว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 นะครับเร็ววันเร็วคืนอย่างเงี้ยครับนั่นคือความหายนะจะกลับเข้ามาหาตัวคุณเองนะครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่ ทุกคนมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเวรกรรมมันมาเร็วจริงๆนะครับ อย่าคิดนะครับว่าตัวเองยืนอยู่บนที่สูงกว่าแล้วมีอำนาจมี มีมวลชนเยอะแยะมากมายแล้วคุณจะเหนือคนอื่นไม่เสมอไปนะครับนะครับผลสุดท้ายบางครั้งคุณต้องกลับมา พึ่งคนที่คุณเคยให้ร้าย ก็เป็นได้นะครับนะครับ นะครับพวกเราหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับไม่เคยคิดอิจฉาริษยาใครนะครับ ไปไหนมาไหนคนรักมากกว่าคนชังนะครับแน่นอนครับทีมงาน Changhai Thailand นะครับ แต่คนส่วนน้อยที่ไม่รักไม่ชอบเราก็คือก็จะอยู่ในพวก จำพวกที่อิจฉานะครับอิจฉาแล้วตัวเองทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้อย่างคนอื่นเขาแล้วก็มาอิจฉานะครับคนเหล่านี้คือความเจริญไม่มีครับนะครับ ความเจริญไม่มีแน่นอนนะครับ ดูครับ ความสวยงามธรรมชาตินะครับที่ลงตัวนะครับ เวิ้งทะเล แล้วก็บนภูเขาสูงนะครับดูครับ บนภูเขาสูงนะครับ Changhai Elephant Care ครับ You want to take photo? Take two. I take for you. Photo? Yeah. You can. Yeah. นะครับ อยู่ ก็ดูแลลูกค้าไปด้วยครับถ่ายรูปลูกค้าด้วยครับ รูปถ่ายก็ไม่ได้มี souvenir ขายแต่อย่างใดครับ อยู่กับความสมัครใจครับอยู่กับ ลูกค้ามาจองโปรแกรมมามาเยี่ยมชมก็เป็น บุญ ของพวกเราแล้วครับเพราะงั้นคำว่าธุรกิจเราลึกลึกลงอีก ธุรกิจอย่าไปใส่ใจอะไรมันมากมายครับนะครับว้าวจุกรูจุกรู ฮัลโหล looking camera เอ้ยระวังแขกตกมาฝั่งนี้นะ looking camera this way this way hello yeah <laughs> ดูครับ มองผ่านไปก็ เวิ้งทะเลฝั่งโรงแรมถาวรบีชครับ นาคาครับ เกินคำบรรยายฝั่งนี้เป็นภูเขานะครับครบเครื่องนะครับ ทะเล ต้นไม้ใหญ่ น้ำความเขียวชอุ่ม ความน่ารักของช้างบริการระดับมือโปร <laughs> ครับ ตลาดก็จะมีอยู่ตลาดบนกับตลาดล่างครับตลาดกลางไม่ค่อยมีหรอกครับมีอยู่สองประเภทแค่นั้นแหละครับ เพราะงั้นเราเลือกทำตลาดบนดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณภาพเราถึงครับนะครับ คุณภาพเราถึงนะครับซึ่งคนอื่นก็อยากทำแต่ ก็ทำไม่ได้อย่างเราครับก็ไม่ต้องอิจฉากันนะครับ ไม่ค่อยมีแขกไม่ค่อยมีลูกค้า เราขออยู่แบบสันโดษนะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับธุรกิจแบบพอเพียงนะครับ อยู่กับไร่อยู่กับนาอยู่กับบ้านอยู่กับสวนนะครับ ดูครับความ น่ารักของช้างครับพังฟ้าใสครับช้างงาม ดั้งเดิมของพวกเราครับนะครับหุ่นเหมือนสีดอหน้าตาครับระวังจะแขกจะช้างจะงับแขกน้ำปากอ่ะพี่ไก่ เออ ดูครับ ความ ดู ความนิ่งครับนะครับ มั่นใจล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับถึงจะเอามาทำงานนะครับช้างครับนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไปใช้บริการที่ไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอดูแลลูกค้านะครับหลังจากนี้ครับขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับทุกคนมีความรักให้กันอย่างมีความสุขครับรักที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับรักที่ไม่หวังผลประโยชน์นะครับรักคือไม่ใช่การครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ก็คือการทำร้ายทุบตีฆ่าฟันกันก็ไม่มีนะครับนะครับ รักความรักไม่ใช่ ความรักคือให้ทุกคนมีความสุขนะครับถ้ารักแล้วให้ทุกคนมีความสุขเรา เรายอมทนที่จะเจ็บปวดนั่นคือความรักอย่างแท้จริงครับความรักอย่างลูกผู้ชายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.